ในการ
โป
สวัสดี
ความช่วยเหลือ
้
ค่ะทุกคน
ราษฎร
วัน
ไม่ต้อง
ที่ประสบ
นี้นะคะ
มาถ่ายตรงนี้
ปัญหาป่า
พบกับ
น้องก็
ใหญ่
ช่อง
ถ่ายขึ้นมาถ่าย
น้อง Kratip ข้าวเหนียวนะคะวันนี้นะคะหนูจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับลูกแก้วนะ
จากนั้นไปแปลงนาข้าวของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ใครรู้จักลูกแก้วบ้างนะคะลูกแก้วก็จะเป็นเหมือนแบบ
บ้านปากน้ำเพื่อพบปะกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวบ้านปากน้ำและกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมรับฟังความเป็นมาและผลการดำเนินงานของโรงสีข้าวพระราชทาน
ลูก กลมๆนะที่มันเอาไว้ดีดนะคะ หล่นหมดมือมันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือนี่คือจะเป็นลูกใหญ่มากใหญ่ที่สุดเลยนะที่ Kratip เคย
และตรวจเยี่ยมโรงสีข้าวพระราชทาน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของสหกรณ์นิคมปากน้ำจำกัด
เห็นแล้วคนคือประมาณเท่าลูกกระตาติ๊กเนาะ
มีเครื่องสีข้าวสองเครื่อง
เท่าประมาณนิ้วโป้งโป้งมือเลยนะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบณโรงสีข้าวพระราชทาน
คือสมัยก่อนนิ้วโป้งเขาเรียกว่า ใหญ่มากนะ ต่อไปค่ะ
ทำให้ราษฎรมีข้าวบริโภคได้อย่างเพียงพอ
เป็นลูกอื่นลูกอื่นจะเอาเป็นเอาเป็นลูกนี้แล้วกันนะ
รวมถึงส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวเพิ่มมากขึ้นเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือน
ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น สีเขียวลายฟ้าๆนะคะ
ในช่วงบ่ายได้เดินทางไปโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ที่ไหนกันไม่เห็นกันไหม มันจะมืดหน่อยๆนะเพราะมันจะไม่ค่อย เห็นไหม
สืบเนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงีทรงรับพื้นที่บริเวณป่าทุ่งทะเลเนื้อที่
มองเห็นอยู่นะ แล้วต่อไปจะเป็น ส เขียวแดงค่ะ
สี่พันสองร้อย ไร่ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เฮ้ยนั่นแหละ เห็นปะ
สำนักงานกปรสนับสนุนงบประมาณเพื่อสนองพระราชดำริ
อ่าเห็นปะเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม สีเขียวแดงอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนับสนุนแก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมประมงเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆอาทิ
ประมาณนี้ ต่อไปนี้จะเป็นลูกแก้วไม่
พ่อป้าดิ
กิจกรรมเพาะชำหญ้าไม้ป่าพื้นบ้านและไม้เศรษฐกิจ
ปลอมไอ้เหี้ยอันนี้จะเป็นลูกแก้วปลอมนะ
พ่อ
มาค่ะ
โครงการ
ป้า
เพื่อนหนูก็จะมาแนะนำลูกแก้วปลอมให้เพื่อนๆดูกันนะคือลูกแก้วปลอมนี่อันนี้จะเป็นสีปลอมนะ
อบรมการทอผ้าฝีมือระบบ และกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์น้ำการเลี้ยงปลาในกระชัง
เออพี่เอาจริงๆพี่มันเป็นลูกแก้วปลอมหรือเปล่าคะพี่อ่ะ
สามารถสร้างงานสร้างอาชีพและยกระดับรายได้ของราษฎรโดยรอบพื้นที่โครงการให้พออยู่พอกินพึ่งตนเองได้
เราก็ไม่ตลอดเลย เพื่อนดูได้เลยเห็นไหม มันจะมีฟองใช่ปะเพื่อน
ราษฎรมีการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่าทุ่งทะเลให้มีความอุดมสมบูรณ์
เห็น
สำหรับการขยายผลโครงการจังหวัดกระบี่ได้จัดหาบุคลากรมาฝึกอบรมวิธีการบริหารจัดการในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพตลอดจนการพัฒนาฝีมือในการออกแบบผลิตภัณฑ์
มันคือฟองที่จะ แล้วก็มันให้เป็นปั๊บอีกอันนึง
พร้อมทั้งส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เข้ามาสืบสานเพื่ออนุรักษ์ไม่ให้สูญหาย
ก็จะเป็นอันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือแบบที่เป็นสีที่สวยที่สุดนะ ที่เห็นเอาว่าอาจจะอุ้ย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบจังหวัดปัตตานี
เคยเห็นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะนี่ค่ะคือลูกที่ติ๊บคิดว่าเออมันจะสวยนี่ก็คือลูกเขียวมิ้นท์นะเพื่อนนี่คือของแท้
วันนี้พลเรือเอกพงเทพหมีเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราช
เฮ้ยเบา
นะคะไม่ใช่ของจริงนะแค่อันนี้คือของแท้เออของจริงไม่ใช่ของ
ประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแบบทุนประจำ
ไม่ใช่ของจริงแหละ คือมันก็จะเป็นสีแบบประมาณนี้นะ คือก็สวยคือจะบอกว่าลูกแก้วของจริง น้ำหนักนะคะมันจะหนักประมาณนี้นะ
ปัจจุบันมีนักเรียนห้าร้อยยี่สิบแปด คน มีครูและบุคลากรแปดสิบเก้า
ประมาณหนึ่งกิโลไม่ใช่ไม่ถึงหนึ่งหรอก
คน มุ่งสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเน้นการเป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะพึ่งตนเองได้ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แค่ ประมาณสอง นี่มันเบามากเลย เป็นประมาณห้าลูกแก้วของปลอม ให้เพื่อนแนะนำกันนะลูกแก้วของปลอมมันจะมีรอคือเข้าว่าเออเคยเห็นแบบว่า
นอกจากนี้ยังจัดการศึกษษาด้วยการมีงานทำตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เออเอ๊ะจะลูกแก้วมาเอ๊ะนายเห็นลูกแก้วมันจะมีรอยตรงนี้เห็นไหม
กำหนดให้นักเรียนหนึ่งคนมีหนึ่งอาชีพเพื่อฝึกทักษะตามความต้องการและความถนัด
เห็นไหมมันจะมีรอยไหมเนี่ย ไม่เห็นคือตรงนี้มันจะมีรอยระหว่าง
ทั้งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน
ให้ลูกกลมๆคือนั่นแหละ
โดยโรงเรียนจัดตลาดนัดอาชีพเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเช่นการทำเกษตรแบบผสมผสานทำชาชักขนมโดนัท
ถ้าไปมองข้างในลูกแก้วมันจะมีไอ้โฟมน้ำสักอย่างอยู่ข้างในใช่ปะเห็นไหม นั่นแหละก็คือของปลอมนะทุกคน
โรตี ขนมปุกละขนมบ้าบิ่น
แล้วก็สังเกตนะ
และข้าวต้มมัดใบค้อ
คือ เราเอามา
โอกาสนี้องคมนตรีชมนิทรรศการวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆอาทิ
คือมันควรทีเป๊ะเลยนะคือ ถ้าเราจับของจริงคือของจริงแต่ของ
กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ของปลอมอะคือจะคิดว่ามันเบากว่า
ที่จัดการเรียนการสอนรูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรม
เนี่ย
ระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามทำให้นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เบากว่าเยอะ นี่ของจริงมันจะหนักนะ
และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เสริมสร้างกระบวนการคิดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เช่นการถักผ้าเทเตรฮิดรอนนกกำลังคู่จากวัสดุเหลือใช้
มันจะดูไม่ขึ้น ถ้าเป็นมันเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นสีขาวอ่ะ แล้วประมาณนี้นะ
เป็นโครงสร้างพีระมิดฐานสามเหลี่ยมทำให้ทราบความสำคัญของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามารถบูรณาการการเรียนวิชาเชิงศึกษาได้อีกด้วย ทั้งนี้จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด
นี่ประมาณนี้
สิบเก้า โรงเรียนได้จัดการสอนเป็นสองระยะ
มันจะมีลายขาวข้างในนะคะก็อาจจะเห็นกันแล้วนะ
ระยะแรกจัดการสอนเป็นสองรูปแบบคือแบบออนไลน์และแบบ on hand
นะมันจะมีลายขาวขาวมันเป็นลายเส้นนะ
ซึ่งในชั้นประถมศึกษาจัดการเรียนการสอนรูปแบบ
ที่จริงอ่ะถ้าใครถามว่า
on hand เนื่องจากนักเรียนขาดอุปกรณ์และเครื่องมือสื่อสาร
เอิมลูกแก้วมันทำด้วยอะไรทำมาจากอะไรตอบง่ายๆแก้วนะ
โดยผู้ปกครองมารับและส่งเอกสารที่โรงเรียน
ถ้าเป็นของ
ส่วนชั้นมัธยมศึกษาจัดการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบ
ปลอมตอบง่ายๆพลาสติกค่ะถ้าคุณครูถามนะเพื่อน
on hand และรูปแบบออนไลน์
อ่านะคะ
และระยะที่สอง
ก็
จัดการสอนรูปแบบ onsite ทุกระดับชั้น
ถ้าเพื่อนๆนะ
ซึ่งได้รับการประเมินความพร้อมตาม
ลุง
อยาก
มาตรการ
ซักผ้า
ได้ลูก
ป้องกัน
ตะกร้าแล้ว
แก้วแบบ
โรคโควิด
นอน
นี้นะคะ
สิบเก้า โดยคณะกรรมการรับรองผลการประเมินความพร้อมสถานศึกษา
หาซื้อที่แบบร้านขายของเล่น ถามหาตามร้านค้าแบบพวกพวกนี้แล้วก็
อะไร รถมนต์ก็ได้
จบข่าว
พวกสีนี้
อ้าวกินอะไร
ด้าน
มันมี
ฟ้าทะลายโจร
ครับผมธีรวัฒน์
สี
สองเม็ด
ทองสวัสดีครับ
พวกลิงเน็ตพวกนี้นะ คือเราเพื่อนเพื่อนคือที่เพื่อนทำไปค่ะเพื่อน ในคลิปนี้นะคะเล่นชอบสีอะไรสามสีนี้นะแค่สีเดียวเท่านั้น ใครตอบถูกนะคะก็ ยินดีด้วยนะคะปรบมือด้วยด้วยนะคะเก่งมากนะระหว่างสีส้มสีเขียวและสีชมพูถ้าเพื่อนรู้แล้วก็อย่าลืมบอกใต้คลิปนี้นะก็สำหรับวันนี้นะคะหนูนะก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเร็วๆนะคะอย่าลืมกดตามช่อง Kratip แอนเดอะเฮข้าวเหนียวค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่ครับ